ขายสินค้าอะไรดีในปี 22 นี้ไม่ให้ขาดทุนมีกำไร วันนี้บีมีเทคนิคง่ายๆ และเครื่องมือมาแชร์กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบูบีอีกแล้วที่ The Glow Up Digital นะคะ วันนี้เนี่ยบีมีเทคนิคง่ายๆ ที่หลายคนอาจจะรู้จักเครื่องมือตัวนี้ก็คือ ubersuggest นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคกันเนาะว่าก่อนที่เราจะขายสินค้าเนี่ยเราต้อง research หาข้อมูลอะไรบ้าง และเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการตัดสินใจหรือหาสินค้าที่ลูกค้าต้องการได้ยังไงบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยบีจะมาแชร์แบบง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ
Hello ทุกคนมาแล้วนะคะ วันนี้บีจะมาสอนใช้เครื่องมือแบบง่ายๆ ฟรีๆเลยนะคะ ผ่านโปรแกรม ubersuggest นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะเรามาดูพร้อมกันเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า ubersuggest นะคะ ตัวนี้นะพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ ubersuggest นะคะทุกคนพอเราเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะมาเจอกันหน้านี้นะคะ วันนี้บีจะสอนแบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีกระบวนการยุ่งยากอะไรเลยนะโอเคนะคะ เราจะล็อกอินก่อนก็ได้นะคะ ล็อกอินไว้ก็ดีนะ ก็ล็อกอินเป็นอีเมลของเรานะคะ สร้างเป็น Account ของเรา อันนี้บีล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะขายสินค้าอะไรนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนมาใช้เครื่องมือนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับตัว ubersuggest นะคะ ที่ฟรีเนี่ยจะใช้ได้แค่วันละ 3 ครั้งนะคะทุกคนแต่ถ้าใครจ่ายเงินก็ใช้ได้ตลอดนะปกติบีจะใช้ฟรีก่อนนะคะ เพื่อประหยัดเงินก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าอนาคตถ้าเรามีต้นทุนต่างๆ เราสามารถสมัครเป็นรายเดือนหรือรายปีของเขาได้นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการใช้ก็คือว่า วันนี้เนี่ยถ้าเราอยากขายอะไรนะคะ ให้เรามา search ตัวนี้ก่อน เพราะว่าตัว ubersuggest นะคะ จะเป็นตัวที่รวบรวมจำนวนคน search Google ทั้งหมดนะคะ ว่าช่วงระหว่างนี้เนี่ยหรือในประเทศไทยนะคะ คน search เท่าไหร่บ้างสมมติว่าบีจะขายกระชายขาวนะคะ บีก็เลือกประเทศไทยตรงนี้นะคะ ทุกคนเราสามารถเลือกประเทศได้นะคะ เลือกประเทศไทยเนาะอยากรู้นะคะว่าคน search ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ สำหรับกระชายขาวนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยช่วงโควิดใหม่ๆใช่ไหมคะจะสังเกตเห็นว่าคนจะ search เยอะมากและขายดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะคน search กระชายขาว 2,900 นะแสดงว่าตัวเลขจะยังน้อยเนาะเราก็จะมาดูได้นะคะว่าคน search เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเนาะ หรือถ้าสมมติบีอยากขายพวกคอลลาเจนละกันนะ บีอยากรู้ว่าคนไทยเนี่ยกินคอลลาเจนเยอะไหมเขา search หาข้อมูลเยอะหรือเปล่านะคะ คำที่2คือคอลลาเจนนะคะทุกคนโอ้โหนะคะ คอลลาเจนนะคะคน search ทั้งหมด 90,000 กว่านะคะ โอ้ตลาดนี้น่าสนใจใช่ไหมคะเพราะว่าคนไทยเนี่ยรู้จักคอลลาเจนกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็เมื่อมีการ search เข้ามาแสดงว่าเขามีความต้องการถูกไหมคะเพราะเนี่ยก็คือคอลลาเจนน่าสนใจแต่ยี่ห้อไหนเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะคะเราก็เลือกแล้วแต่เราชอบเนาะแต่ว่าประเด็นคือเราต้องเข้าใจกรอบก่อนว่าก่อนที่เราจะขายสินค้าอะไรเนี่ยลูกค้ามีความต้องการหรือเปล่านะคะถ้าลูกค้าต้องการเนี่ยแสดงว่าเรามีโอกาสที่เราจะขายได้และขายง่ายด้วยนะคะ คอลลาเจนที่คนไทย search มีอะไรบ้างนะคะเขาก็มีความรู้อยากรู้เหมือนเรานะคะก็คือยี่ห้อไหนดีนะคะหรือคอลลาเจนผิวขาวนี่เราเริ่มรู้ละ คอลลาเจนที่ผิวขาวแสดงว่าคนต้องการเยอะ คอลลาเจนไหนที่เน้นเรื่องนี้นะเราก็ไปเลือกยี่ห้อนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนหรือใครที่อยากทำแบรนด์นะคะก็ได้ข้อมูลตัวนี้เป็น Data ที่สำคัญมากๆนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปงมเองไม่ต้องไปคิดเองนะคะคือเริ่มจากการที่ลูกค้าต้องการแล้วก็มาต่อยอดของเราได้เลยหรือคอลลาเจนเกาหลีนะคะ แสดงว่าคนไทยสนใจคอลลาเจนเกาหลีนะ คอลลาเจนประโยชน์อะไรบ้างกินตอนไหนดีคอลลาเจนไดเปปไทด์ต่างๆใช่ไหมคะ ก็น่าสนใจนะคะสำหรับตัวคอลลาเจนถ้าเทียบกับกระชายขาวเมื่อกี้แสดงว่าคอลลาเจนน่าสนใจมากกว่านะคะนี่ก็จะเป็นไอเดียง่ายๆนะคะที่บีใช้ประจำก่อนที่จะขายสินค้าหรือ test สินค้าตัวไหนนะคะก็คือเมื่อเราได้ไอเดียแล้วนี่ว่าสินค้าตัวไหนน่าสนใจใช่ไหมคะเราขั้นตอนต่อไปก็คือว่าให้เราไปเลือกแบรนด์หรือสินค้าที่เราชอบลอง test ดูลองขายดูใช่ไหมคะถ้าตัวไหนปังอ่ะแสดงว่ามันไปได้นะคะก็คือ ubersuggest เนี่ยจะเป็นขั้นตอนแรกๆนะคะที่เราจะต้องใช้นะคะในการที่จะขายสินค้าตัวไหนเช่นบางคนอาจจะมีเพื่อนมาฝากขายสินค้านั่นนี่ใช่ไหมคะก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะดูซิว่าสินค้าที่เราได้รับมาหรือเพื่อนๆอยากให้เราช่วยขายเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันมีความต้องการของตลาดหรือเปล่านะคะอีกแอปนึงที่บีอยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะคะเป็นช่วงแถมเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ก็คือ Google Trend นั่นเองนะคะก็คือเป็นแอปที่เอาไว้ search พวกเทรนด์การตลาดต่างๆเนาะว่าช่วงนี้คนไทยสนใจเรื่องอะไรสินค้าตัวไหนคน search เยอะไหมอะไรยังไงบ้างนะคะก็สามารถใช้ทั้ง2แอปได้นะคะเนี่ยค่ะเราก็จะมาดูนะว่าช่วงนี้เนี่ยอะไรมาแรงบ้างใช่ไหมคะในวันนี้นะคะสมมติว่าเราสนใจเสื้อผ้ามือสองนะคะนี่นะคะ Google Trend ก็จะบอกนะคะว่าคนสนใจเสื้อผ้ามือสองเนี่ยส่วนใหญ่อยู่จังหวัดไหนบ้างนะคะแล้วก็เขาสนใจเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมเช่นยี่ห้อต่างๆตลาดเสื้อผ้ามือสองขายที่ไหนดีร้านเสื้อผ้ามือสองต่างๆนะคะก็จะทำให้เราได้ไอเดียนะคะนอกจากนี้ Google Trend เนี่ยเรายังสามารถใช้ keyword เปรียบเทียบได้ด้วยนะคะเช่นสมมติบีใช้คำว่ารองเท้ามือสองนะคะ ลองดูซิว่าแบบไหนที่คนต้องการ search แล้วก็หามากกว่ากันนะคะ Google Trend ก็จะใช้ง่ายตรงนี้ก็คือจะเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าตัวไหนเนี่ยเป็น keyword ที่คนค้นหาเยอะสังเกตว่าคนที่ใส่เสื้อผ้ามือสองก็จะสนใจรองเท้ามือสองด้วยเหมือนกันจะเห็นว่ากราฟเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะมีจังหวัดไหนบ้างที่เยอะๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคกลางต่างๆใช่ไหมคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆใช่ไหมที่เราสามารถใช้ควบคู่กันได้นะคะเป็นเครื่องมือฟรีที่ทุกคนสามารถใช้ได้เลยอย่าง ubersuggest ก็คือใช้ได้วันละ3 ครั้งเนาะส่วน Google Trend นะคะก็สามารถใช้ได้ตลอดเลยนะทุกคนให้เป็นเหมือนไอเดียนะคะก่อนที่เราจะขายสินค้าอะไรในปีนี้นะคะดูซิว่าคนมีความต้องการไหมแล้วก็เราสามารถไปอยู่ในตลาดนี้ได้ไหมมีโอกาสสำหรับเราหรือเปล่านะคะจะเป็นวิธีการที่ทำให้เราไม่ต้องคิดเองหรืองมเอาเองนะคะก็ใช้เครื่องมือฟรีๆที่เขามีให้เราเลยดีไหมคะ
หวังว่าเทคนิคง่ายที่บีมาแชร์วันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าก่อนที่เราจะขายสินค้าอะไร เราต้องทราบว่าสินค้าตัวนั้นเป็นที่ต้องการของตลาดหรือเปล่า โดยใช้เครื่องมือ ubersuggest นั่นเองนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปการตลาดดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ